ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเรียกก็มีแต่อยู่ไกลๆผดานแม่นเนาะ ไปพ่อมองไม่เพิ่นโทรมา โทรมาสู้มือสู้มือเอาโลดอันหมู่ของเพิ่นเซียวเพิ่นน่ะโทรมาบอกอีหลาอันเจ้าของหน้าเพิ่นว่าไปนั่งเอาให้แน่ว่าซั่นเลขอยู่นี่แม่นเจ็ดงวดติดงวดที่แปดน่ะคนไปหลายว่าซั่น คนไปหลายผีตื่นคน ก็เลยบ่ถูกว่าซั่นเพิ่นว่าไปเอาส่วนตัวให้แน่ว่าซั่น อย่าปากเด้อได้ละซื้อโลดว่าซั่นอย่าปากอย่าเห็นตัวอื่นเห็นตัวเดียวกันว่าซั่นก็เลยให้เบิกทรัพย์ไปนั่งเอาก็เลยว่าครั้งแรกเนาะ มันสิแม่นบ่ล่ะแม่ว่าซั่น
อ๋อ งวดนี้เบิกทรัพย์ขอเองเลยแม่นบ่
เพิ่นว่าเพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งพุ่นเด้ หกตัวถูกเป๊ะแต่ว่า เพิ่นบ่ได้ซื้อมันออกอีหลีฮ้องตายว่าเพิ่นว่า นี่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 
ได้เจ็ดงวดแปดงวดคนละก็ซื้อได้วันรางวัลที่หนึ่งตาว่าเป็นตาซื้อรถ
บ่ได้รางวัลที่หนึ่งหรอก
ตาว่าไป
ฟังฟัง
มันมาหกตัวอยู่
หกโตตรง
มีหอดคลิปเสียงตัวนี้นี่โอ้
บาทผู้ ว่าเอาน้ำท่วง
ไปเอาตัวเป็นๆพุ่น
โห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 
ท่วงผิดตัวเดียวน่ะ มาถึงได้ถึงมาหาโต
ได้หกตัวเลย
อืม
เอ้ย <laughs> ไปทางอื่น อันคือหกตัวรางวัลที่หนึ่งก็สิอยากไปหั่นน่ะก็เลยว่าเอา ว่างวดหน้าไปหยังล่ะแม่ว่าซั่นมื้อนั้นจังใดเนาะอัน อยู่ซื่อๆน่ะ ปวดหลังแห้งหลาย ก็เลยโทรถามเพิ่นข่อยคือปวดหลังล่ะแม่ว่าซั่น โอ้ยเพิ่นอยากให้ไปเอาภูมิเจ้าที่อยู่หันมาซูนเพิ่นสิซูนคนจังซี่ล่ะก็เจ้าของหน้าน่ะ ได้เศร้าเอาอันผัวเพิ่นตุยผัวเพิ่นตุยแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยเฒ่าแล้วเนาะ
อืม
คันเฮ็ดผิดเฮ็ดขวางแหน่หรือว่าเฮ็ดบ่ถูกใจแหน่ผีให้เทเด้เพิ่นว่า เพิ่นสิเฮ็ดให้เจ็บหลังปวดแอวเฮ็ดให้ป่วยให้เป็นว่าซั่น
อืม
อีหลาไปต้องเว้าดีๆเด้อว่าซั่นก็เลยลองไปเบิ่งกันนะว่าซั่น พ่อว่าสิไปก็เลยเศร้าปวดหลังบัดไปแล้ว เพิ่นละเว้าให้ฟังเนาะว่าอุ้ยแม่น่ะเอาแม่นว่าซั่น เจ็ดงวดงวดที่แปดน่ะคนมาหลายหลายจนบ่มีหม่องจอดรถแล้วว่า บาดนี้ มาหลายคนผีพอบ่มักเป็นผีหน้าเด้พี่น้องผีหน้าเราเฮ็ดอันเพิ่งน้อยๆอยู่เพิ่นว่าแม่อยากได้ผีหน้ามาบอกแม่ว่าอยากได้หอใหม่หรือบ่ก็อยากได้อันเขาเอิ้นศาลพระภูมิบ่ ถ้าถูกหลายแล้วก็อยากได้หอใหม่สินะ แถวนั้นน่ะ จะมี สองหม่องใกล้ๆกันแต่ว่าแข็งแห้งอีกหม่องหนึงอยู่ติดกันนั่นละบ่ไกลกันฮอดสองโลดอก ผีใส่แว่นตานั่งเบิ่งคนเอาเลขมองนั่นน่ะมองนั่นน่ะแข็งแห้งเบิกทราบว่าสิไปมื้อนั้นป่วยข้าหมองเลยเลยบ่ไปเจ้าของหน้าเพิ่นเลยว่าอย่าไปอย่าไปหมองนี่แข็งแห้งย่าเพิ่นบ่ให้ไปย่ากุสุมาน่ะว่าซั่น ให้ไปหมองนี่หมองนี่ว่าซั่นหน้าเซียวหักเพิ่น ไปฮอดกกบักขามเฮียงกันสามต้นขาวจากภาคอยู่พี่น้องเข้าเจ้าถูเอาเลขหลาย
โอ้
ไปกลางเว้นก็ถือกลางเว้นไปกลางคืนก็ถือกลางคืนแล้วว่าอันนี้สอนความละว่าเด้อ ฝนตกตกกังจ้องเอากะถือกไหมลูกเจ้าของหน้าบ่อยู่ไปลักเอากะถือกว่าซั่นเซียวเพิ่นว่าน่ะ แม่ก็เลยเอาเงินมาป้อนให้เพิ่นว่าซั่นเจ้าของหน้าบ่อยู่หั่นน่ะ เพิ่นก็เลยอยากให้อีหลาไปเอาว่าซั่นแต่ว่ารอบแรกนั่นเพิ่นเอามาน่ะ เซียวเพิ่นเอาได้บ่แม่นเจ้าของหน้าเซียวเพิ่นน่ะเอาได้
แปดหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ดรอบแรกหั่นน่ะแปดหนึ่งเจ็ดเอาเดี๋ยวสิร่วมกันให้เพราะว่ามันสิมีของเบิกทรัพย์เอากับเซียวเพิ่นเอายืมปากกาเนี่ย มันสิพลาดเพราะว่าอันทางช่องบ่ทันได้จักคนเนาะผีหน้าเนาะเบิกทรัพย์เฮ็ดไปคลิปหนึงแล้ว อันเซียวเพิ่นเอาน่ะได้แปดหนึ่งเจ็ด ผีหน้าเนาะแต่ว่าเบิกทรัพย์เอาน่ะขอสามตัวคันถึกน่ะ สิสร้างหอสร้างห้องให้สิบบ้านซาหาบ้านลือมันแม่นยี่ดีบ่ให้ถือฮอดรางวัลที่หนึ่งมาแต่กวงแต่ไก่ต้องให้เบิกทรัพย์เด้อเลยว่า ให้ได้ สร้างหอสร้างห้องคันแน่อีหลีนะว่าซั่น รูปเอาขอเอาบัดนี้ เมืองเกิ้งเมืองเกิ้ง หนึ่งเจ็ดห้า ชัดชัดเห็นกันสามคนก็ได้หนึ่งเจ็ดห้าแต่ว่าเจ้าของเซียวเจ้าของหน้าได้แปดหนึ่งเจ็ดเพิ่นไปเอาก่อน ตั้งแต่ภาคก่อนเนาะ ก็มาตรงกันคือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแต่ว่าเพิ่นโทรขึ้นมาอยู่เด้เพิ่นว่าอีหล่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเด้อเพิ่นเห็นเลขล่างหั่นน่ะแต่มันก็อยู่ในนี้อยู่ดอก ปัญหาว่ากลับมา กลับมาหั่นล่ะมานอนรีสอร์ทจังใด จังใดอัน ผีมาหลอกแหม หรือเพิ่นสินำบอกเลขบ่ ผีหลอกเบิดคืน มาเคาะประตู เปิดเปิดออกมาเบิ่งในฝันเนาะ เห็นผู้ชายพาลูกกับเมียขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด ลุกลุกลุกขึ้นนอนแสบนอนนวดแถเพิ่นว่าไปเอาเลขมาแล้วบ่ไปมาแล้วเลยว่า สินอนแล้วอยากนอนมันดึกแล้วว่าสั่นก็เลยปิดประตูก็เลยสะเดิดตื่น หลับไปอีกโอ้ยผีหลอกกูตัวนี้ว่าสั่น มาเคาะประตูอีกลุกลุกลุกเพิ่นว่าป๊อกป๊อกป๊อกว่าสั่นเปิดประตูมาอีกแล้วเลยว่า สินอนเฮ็ดหยังว่าสั่นนอนแสบนอนนวดข่อยสิมากวนเจ้าเบิดคืนว่าสั่น ก็เลยสะเดิดตื่นอีกรอบที่สามมาเคาะอีก ปอกปอกอีก เจ้ามากวนข่อยจังสี่ ข่อยสิได้นอนบ่เบิดคืนเอาโลดด้วยว่าเลยหายผีใจหายแล้วบัดนี้เลยกลับไปนอน ผีเอามือมาเคลียร์หน้า
อืม
ลุกลุกลุกเพิ่นว่า ลุกลุกเฮ็ดหยังอีก เอาอีกแล้ว เอากูอีกแล้วว่าซั่นก็เลยใจหายลุกขึ้นมาหายผี ไปเถอะแม่สิสิซื้อตัวใดก็ไปเอาเถอะแม่สิเอาหลายปานใดว่าซั่นเลขหั้นน่ะสิเมื่อซื้ออยู่อุดรสิไปซื้อพันคูณพันอยู่นี่บ่ซื้อเลยว่า ในฝันหั่นน่ะ เถียงกันกับผีจนว่าโอปอได้ปลุกเนาะจนสะเดิดตื่นพุ่นล่ะ โอ้ยตัวใดเนาะพันคูณพันบาทตานี่เฮาเลยมานั่งคิดน่ะนะหรือผีนำมาบอกเลขบ่เบอร์ห้องนะมันหนึ่งสองสองหนึ่งประมาณสองหนึ่งหรือหนึ่งสองนี่ล่ะ
หนึ่งสอง
แต่ว่าในใจสิจะไปซื้อพันคูณพันที่ผีว่าไปเอาทำแม่ว่าซั่นคือหนึ่งเจ็ดห้าเด้อค่ะ ตั้งใจสิซื้อ ในฝันได้ได้นี่ ในฝันตั้งใจสิไปซื้อตัวนี้ได้เด้บัดนี้หนึ่งเจ็ดห้าแต่ว่าสิมาซื้ออยู่อุดรมันจังได้เงินหลายว่าซั่นซื้ออยู่นี่นะบ่ซื้อดอกขี้ข้านมาเอาไกลสิเมื่อซื้ออุดรพันคูณพันเอาเงินทั้งบ้านโลดว่าซั่นในฝันหั่นน่ะ เป็นผีหน้า ผีหน้านี่ก็ต้องขอบคุณเสี่ยวเพิ่นที่ติดต่อให้เนาะค่ะเพิ่นโทรมาหาเบิกทรัพย์แต่เช้าๆเพิ่นบ่ได้รับสาย บาดนี้เจ้าของหน้าเพิ่นโทรคืนมาหลังจากเอาเลขไปเสี่ยงเพิ่นว่าอีหลาแม่ขอตามเล่าวถือตามเล่าวหกหนึ่งมื้อน่ะนะหกหนึ่งออกตามเล่าวเราได้เงินมื้อที่ไปขอนำกันเราบ่ได้บอกแหม่คันบอกสิลงให้ฟังอยู่มื้อน่ะนะเราบ่ได้บอกเราไปอักเอาตามเล่าวแล้วว่าเลขจังไดก็ถืกแล้วว่าเราเห็นผู้หญิงนั่งเฮี้ยงกันสามคนอยู่ต้นมะขาม อยู่ผีหน้าเราอยู่ดอนหน้าเราน่ะนะจังไดก็ออกสามตัวแล้วว่า อยู่หมองนี่ขอสามตัวถืกสามตัวขอสองตัวถืกสองตัวขอกลางเว้นถือกลางเว้นขอกลางคืนถือกลางคืนแล้วว่า
อืม
โอ้แม่นคักตัวนี้
โอ้
แต่ว่าเบิกทรัพย์ไปเอาครั้งแรกลองเบิ่งเอาวะ
พี่คักแท้ละ
เอาขอเบิ่งนะครับ
เอาบ่
เอาค่ะเอา
ลองเบิ่งเนาะ
อุ้
ไปเอาครั้งแรก
ยหน่อยๆ
มาตัวนี้
แต่ว่าสิจัดหนักหนักอยู่ห้องก็มาฮอดบ่ได้นอนผีกวนหลาย
แข็งๆพี่น้อง
จัดหนักหนัก
จักว่ามันผีชัยภูมิหรือผีหน้า
จัดหนักๆเด้อพี่น้อง
จัดหนักหนักตัวไหนครับ
เว้ย
เบิกทรัพย์
หนึ่งเจ็ดห้าบัตรสิแจ้งเพิ่นว่าไปซื้อเอาแม่สิซื้อตัวใดข่อยสิพากันซื้อเลข ผีซื้อเลขวะนี่
แล้วแล้วแม่แกเห็นเป็นตัวไหนเบิกทรัพย์
เบิกทรัพย์ เจ็ดหนึ่ง
ไม่ไม่เขียนปะ
ก็มันมีอยู่นี่ไงตัดเอา
โอ้ตัดเอา ตัดเอาใช่ไหม
ตัดเอามันมีอยู่นี่
ให้เอฟ ซี แยกเองใช่ไหม
ใช่ ให้ เอฟ ซี แยกเอาเพิ่นเห็นเจ็ดหนึ่ง
แยกเอาเด้อพี่น้อง
เลขลางเด้เพิ่นว่า
เจ็ดหนึ่ง
แม่นแต่ว่านี่มันก็มีหนึ่งเจ็ดอยู่ดอกเออ
แต่ว่ามันก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าเราหั้นบ่ได้แยกให้เพิ่น
อันนี้เสี่ยวเพิ่นเอา แต่ว่าตัวฟันธงนะเจ้าของหน้าเพิ่นโทรมาน่ะเจ็ดหนึ่ง
อืม
เขียนเลย
อ่ะเขียนซะ
อืม
เจ็ดหนึ่งล่างเนาะ
หกหนึ่งอ่ะมันออกเล่าวไปแล้ว เพิ่นว่าเจ็ดหนึ่งลางอย่างเดียว เพิ่นว่า อันนี้ของเจ้าของนาคือเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ ที่เบิกทรัพย์เอาน้ำเพิ่นน่ะคือหนึ่งเจ็ดห้านะคะ
อันนี้นี่เบิกทรัพย์ไปขอมาครั้งแรกเนาะ
ไปขอครั้งแรกเป็นหยังคือได้ไป เบิกทรัพย์คือไปหลายหม่องแท้สิเว้าสู่ฟังเด้อบัดนี้
ค่ะ
เอาลงก่อนครับ
คือว่า อีแม่เจ้าของนาน่ะเพิ่นเอาจนว่าเจ็ดแปดงวดจนว่าอั่นคุณพ่อเพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะแล้วเพิ่นก็เฒ่าแล้ว เพิ่นว่า เพิ่นเอาน่ะ